bye. the Club. hello everyone welcome to the channel again finally i am home at the houston texas uh, after i spent time in laos over eight months i got a long flight back home total three days now i'm happy i'm home นราเป็น้องเนาะมีข้าพเจ้ากับมหัศบ้านแล้วเนาะคือฮุสตันเท็กซัสหลังจากใช้ชีวิตอยู่ลาวได้เปลี่ยนเนาะการสมิลากลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยวเวลาเกือบห้าสองมือ้อสามมื้อเนาะทดี๋ยวว่าขี่ยนเนาะ ผ่านหลายประเทศเกาะพานประเทศเขมินแล้วกัมพูชาผ่านประเทศเวียดน,นามแน่เนาะแล้วก็คือจิมินห์แล้วก็ผ่านประเทศจีนเนาะคือไต้หวันัมนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วก็ดีใจเนาะก็ดีใจ ีน,นก็สิบไปหานะังม,มีเทรเซนเนาะแต่ว่าข่าวเจ้าก็เป็นคนอเมริกาเนาะกับ,กบอเมริกาเนาะกบอ่าบางคนกาเข้าไม่ยมยามอเมริกาเนาะประมาณนี้เออคัสตอม ก็คือเป็นนาบุสอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเนาะก็อยู่มูสตันเท็กซัสก็อยู่เทอร์มินอลที่เทอร์มินอลที่มันอินเตอร์เนชั่นแนลอ่าก็ประมาณนี้นะครับเนาะ น,นี้เป็นเวลากั้งคืนมันกันกนทางนอกเนาะ Welcome to Houston กาเป็น r e อ o r ตยังไงนึงดูนะเพื่อนว่าเป็น h o u s t o ่เป็นนิตนั่นสน n a แล้วนะนิตนั่น i นอนนเตนั่นสนแล้วเนาะ อย่าลืมพี่น้องเด้อติดตามคลิปข่าวพี่เจ้าไปตลอดเนะาะพี่เจ้าเห็ุคลิปอยู่ประเทศเวียดนามประเทศไต้ประเทศจีนเนาะประเทศไต้หวันเนาะเดี๋ยวนี้ก็ซีรีสับเห็ุคลิปอยูสหรัฐมิกาคลิปเป็นยังไงก็ช่วยดทางทสุ่มเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้คุเห็นกดติดตามหรือกดกระดิ่งให้พีน,น,น้องเด้อนายิสาเอ็นไอ็ดไนท์ทัม at night time, like 11 something. Yeah. Yep, we are here. Yeah. Don't forget to like, comment, and subscribe, please. Yeah. Now I'm in USA. It's my home where I live for 38 years. Yeah. น,นี่ค่อยมาอันนี้กับนนกับกบมีคนหลายมน,นีเพรไปรอบเยอะจุด,ดสปอต แต่ประมาณนี้เนาะพี่เนาะคะนก็บุ่นวายหมดเลยนี่เนาะเรียบร้อยนี่ขามนานไนก็แล้วพี่น้งน <S <S องเนาะผพานกดกาเข้ามาเรียบร้อยนะค,ะนนะครับเนาะกาบ่ได้ไปเข้ามัชชินเนาะภาวะบีคนหน่อย Yeah, they reject my passport, so I can uh, come back to uh, Houston easy. We didn't go to the like uh, machine because not too many uh, passengers mean coming. Yeah. So only one flight from uh, Taiwan. Uh, so I happy now. I'm home. We can not, ประมาณนี้เออ่ขอขอบใจเออ่น uh, ้ำพี่พี่น้องเนาะเอื้อยเอื้อไอ้ครอบครัวของเอื้อยของไอ้ครอบครัวของลูกของหลานเนาะที่ได้ับใจคขราเจ้าเนาะและกุมมูอคู่เนาะ thanks all my brothers i s t e r and my niece nephew Uh, for uh, hospital, hospital. hospitalized yeah hospitalized yeah so they you know, serve me good in over uh, x month now come get uh, the card the card you, you don't have to pay for you the united states yeah right here is a uh, bucket uh, claim area jauh-jauh kau khas dah no, ni kasi peu keuang ni kebunan Bucket Creme dah kan ni dah, kenyai Houston no, berapa ni berapa no, perma look at the peak so this is a Bucket Creme area in a international Terminal. Uh, I mean the uh, terminal D. That's uh, you cannot do like connecting flight. After you uh, pick up your bucket, uh, luggage, yeah. Uh, thanks for my brother, sister, family, and niece and nephew for hospitalizing me, taking care of me. Yeah. Uh, some some do good, some not. Yeah, I know that. กขอขอบใจเนาะน้ำเำอือเ้อ,อ,อยน้ำไอ้ครอบครัวเครือบครอบครัวไอ้เนาะลูกหลานว่าเด็กกินแคร์ขับเจ้าเนาะกในเวลาแปดเดือนปลายเนาะกขับใส่ขับเจ้าตลอดมาเนาะกมีผู้ดีผู้บดีลูกหลานก็นได้เนาะกระว่าเปตามเมียนละผู้ดีผู้บดีกับผู้อื่นนะใครแด่บับใครแด่เนาะ ไก้แก้ไขกันหลายปัญหาอยู่เนาะประมาณนี้ขอบใจน้อมกูเนาะที่ได้ห่วมชีวิตกันเนาะไปลิมไปหัวแล้วก็ขอบใจน้องแฟนครับที่คอมมั่นข่าวพระเจ้าเนาะในเมื่อข่าวพระเจ้าเห็นคลิป เนาะกับประมาณนี้เนาะถ้าเพ่นจะเห็นไหมกำให้คลิปอยู่อเมริกาบันนี้เนาะคลิปที่อเมริกาแล้วก็หวังว่าท่านจะติดตามเนาะตนเอรคลับทูกายูทูบโฟร์เคอมนด์รับ thank you for that uh, and uh, there some o ฟน e w ั e ที่ติามเม r ่อนี่สหรัฐอเมริันหมายถึ l คลิป This is a huge uh, uh, bucket screen area here in the history. International airport. Yeah, I'm waiting for my luggage. I know this one. Let's see the loss yeah not too many uh, people now so I to fly today yeah I hope my luck is the luck get lost or at the china or Vietnam คลิบอเสียเนาะพี่เนาะที่นนนนว่าครับเจ้าก็เช็คดีู่เราอยู่เวียดนามเนาะอ่าครับเจ้าก็เช็คมันเช็คอีกทีนึงตอนตอนทรานสเฟอร์เนาะนะ